สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้นะคะรวมสามลาว ลาว Vip ลาวสามัคคี Vip และลาวสตาร์ Vip นะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เรามาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะคะ ลาว Vip นะคะ สามศูนย์ห้า และ ห้าสาม นะคะ เข้าแค่ในตารางนะคะ ห้าสาม ค่ะ ส่วนลาวสามัคคี Vip นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งสี่ นะคะ อ่า มาแค่เด่นวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ หนึ่ง มาบนมาล่างเลยนะคะ ส่วนสายเจาะหลุดนะคะ เพื่อนจ๋าต้องขออภัยหลายๆเด้อ ส่วนลาวสตาร์ Vip นะคะ ศูนย์สองแปด และ สามสาม นะคะ เข้าเด่นสามวิ่งรูดนะคะ ก็ขอแสดงยินดีกับสายวิ่งสายรูดนะคะ เมื่อวานเนาะ สายวิ่งสายรูดได้กันไปสองรอบนะคะ ส่วนตารางมาแค่รอบเดียวนะคะ เพื่อนจ๋าสายเจาะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะอ่ะมาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบตัวเลขค่อยตามเด้ออ่ะสำหรับแนวทางนะคะ เรา Vip และสามัคคี Vip และเราสตาร์ Vip นะคะ ของคืนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ระวัง หก กับหัวเป็น เก้า เก้า กับหัวเป็น หก ด้วยนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ลองพิจารณาในตารางนะคะ หรือว่าเอาตัวเด่นไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ คู่นี้แอดกลับหัวให้นะคะแอดกลับหัวให้เนาะ เลขทูบนะคะ ใครที่อยากได้เลขทูบนะคะ แอดไลน์มาเด้อพี่น้องจ๋า แอดไม่ได้ลงให้แล้วนะคะเนาะ แอดก็จะส่งให้อ่า เป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ แอดไลน์มานะคะ ก็ใช้ได้ทุกๆแนวทางนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะขอให้เฮงปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า